Thank you. And hello, ladies and gentlemen, welcome to Unpacked.
ในงาน Unpacked 2019 นะครับที่ทาง Samsung มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Galaxy S10 กลับมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เพราะว่ามือถือจอพับ Galaxy Fold ได้เปิดตัวมาแล้วก็ขโมยซีนงานไปทั้งหมดเลย Samsung Galaxy Fold เป็นมือถือที่สามารถพับหน้าจอได้ โดยตัวเครื่องด้านนอกจะมีหน้าจอขนาดเล็ก 4.6 นิ้ว เอาไว้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดอยากได้จอใหญ่ใช้งานแบบแท็บเล็ตก็สามารถกางตัวเครื่องออกมา ด้านในจะมีจอขนาด 7.3 นิ้วซ่อนอยู่ แกนพับของตัวเครื่องประกอบด้วยกลไกหลายอย่าง ทนทานครับ สามารถจะกางออกพับเข้าได้เป็นแสนครั้ง แล้วก็ยังมีระบบล็อกไม่ให้ฝาพับมันแง้มหรือว่ามีอาการพเยอะพยาบ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือสามารถจะเลือกสีบริเวณสันของตัวเครื่องได้ Galaxy Fold นะครับรองรับการใช้งานแอป Continuity หน้าจอด้านนอกเปิดแอปอะไร เปิดมาด้านในก็จะเป็นแอปนั้นต่อเนื่อง แถมยังมีระบบ Multi Active Window สามารถแบ่งการใช้งานของหน้าจอภายในแยกได้เป็น 3 แอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกสลับไปมาได้ง่าย ชิปเซ็ตที่มาขับเคลื่อน Galaxy Fold นั้นเป็น CPU 7 นาโนเมตร มาพร้อมกับ RAM 12 GB และหน่วยความจำ 512 GB แถมยังเป็นหนึ่งในมือถือที่มีกล้องมากที่สุดด้วย เพราะมันมีกล้องถึง 6 ตัวด้วยกัน ด้านนอกมีกล้อง 1 ตัว ด้านในฝาพับมีกล้องอีก 2 ตัว แล้วก็ที่ฝาหลังมีกล้อง 3 ตัว แบตเตอรี่ถูกแยกเป็น 2 ก้อนอยู่ที่ฝาพับทั้ง 2 ด้าน และมีความจุรวมอยู่ที่ 4,380 มิลลิแอมป์ Samsung Galaxy Fold อาจจะไม่ได้วางขายตามร้านค้าทั่วไป แต่ต้องทำการสั่งซื้อหรือว่าสั่งจอง โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 26 เมษายน ราคาของมันก็เบาๆครับ 1,980 ดอลลาร์ หรือคำนวณเป็นเงินไทยออกมาก็ประมาณ 6-7 หมื่นเท่านั้นเอง แล้วขายไตได้ข้างหนึ่งเท่าไหร่นะ